เออเนี่ยร้านนี้
จะตายแล้วเนี่ย
ตอนนี้ปฏิเสธลูกค้าไปประมาณเกือบ30
เฮ้
คนแล้วเพราะว่าเอาไม่ทันพี่
ใช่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 
พิเศษสองใช่ไหม
พิเศษสองครั้บ
ต องขยายร้าน ตู้กับข้าว
ขยายไม่ได้หรอกพี่ได้แค่นี้แหละครับ
ได้แค่นี้แหละเนาะ
เมื่อก่อนมันมีลูกค้าประจำมันเยอะอยู่แล้วมันไม่มีเป็นกระแสอันนี้เป็นกระแสเฉย
อ่า กระแสโซเชียล
ใช่ครับ
พิเศษสอง
พิเศษสอง
กระแสโซเชียลมาแรงนี่คนรู้จักเยอะนะตู้กับข้าว
ไม่เป็นกระแสก็ขายดีอยู่แล้วพี่
นี่พี่โอ้พี่น้ำปลาอย่างดีครับทำใหม่ทุกวันพี่น้ำปลาเขา
ใหม่ทุกวันหมดทุกวัน
ใหม่ทุกวันหมดทุกวัน
ใส่ไข่ ที่หลังใช่ไหม กลับบ้านเล็กหน่อยทั้งสองอยู่บ้าน
โอ้คั่วเกลือนี่ขายดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ในกระทะนั่นกี่จานครับน่ะ
ของจานพิเศษ
สองจานพิเศษ
สองจานดูดิเกือบเต็มกระทะโอ้โห ตาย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 
กระทะนี้180 บาท
เอ้ยคุ้มอ่ะเพราะมันได้เยอะมาก โอ้ดูทุกคนมันจะได้เยอะมากต่อจานนะ
ต่อไปโต๊ะหนึ่ง
แม่ค้าพ่อค้าอัธยาศัยดีพูดจาดี
ครับผม
จัดให้หน่อย
สองสามีภรรยา
เดี๋ยวพี่ต่อคิวเลยนะอันเนี้ย
ช่วยกันทำ
อี ก6 คิวพี่
นี่ สองคนนะนี่
อันนี้เผ็ดน้อยนะ
ดูดิ ทุกคน
ใช่ใช่
หมูนี่ไม่ใช่ว่าชิ้นเล็กๆแบบเจ้าอื่นนะ
ธรรมดาเนาะ
จะเล่นชิ้นใหญ่ๆเลย
ไข่ดาวไหม ไม่เอาเนาะ
ชิ้นลูกเต๋าใหญ่ๆเลย ป๊าด คุ้มมาก
พี่เองขอต้นหอมเลยหน่อย
คุ้มค่าคุ้มราคา โรยต้นหอมให้มันสีสันสวยงาม
ครับอันนี้เผ็ดน้อยถ้าปกติจะพริกเต็ม
โอ้โห อันนี้ขอเผ็ดน้อยนะปกติพริกจะเต็มจานครับบอก
ใช่ครับ โต๊ะหนึ่งครับกะเพราหมูกรอบที่